พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาวุโม
มองแววตาทุกคน เปี่ยมสุขล้นละคนสุขสันต์ ยิ้มแย้มเข้าใจกันเราเป็นลูกหลานพุทธพรหมปัญโย ดวงฤทัยทุกดวง มอบความรักและความศรัทธา หลวงตามา วิริยธโร ใต้ร่มพระโพธิญาณ สวดจักรพรรดิและบันทึกบุญ ขอเทพไทยเทวาพรหมทั่วแดนฟ้าทุกภพทุกภูมิ มีแต่บุญให้กันมอบความรักและความเมตตาไตรโลกามาร่วมโมทนา สวดจักรพรรดิทุกวัน ภาวนาไตรสรณคม ขอหลวงปู่หลวงตาสัพเพ สวดจักรพรรดิทุกวัน ประสานบุญไว้ด้วยกัน มาร่วมใจบันทึกบุญ อันคนเราทุกคน ต่างเกิดมาควรพาพึ่งกัน สวดจักรพรรดิทุกวันชีวิตสดใส จงมารวมพลัง ร่วมสร้างสรรค์จันโลงหรือไทย สัพเพครอบวิมานไปมุ่งสู่จุดหมายคือโพธิญาณ สวดจักรพรรดิทุกวัน ภาวนาไตรสรณคม ขอหลวงปู่หลวงตาสัพเพ สวดจักรพรรดิทุกวัน ประสานบุญไว้ด้วยกัน มา ร่วมใจบันทึกบุญ อันคนเราทุกคน ต่างเกิดมาควรพาพึ่งกัน สวดจักรพรรดิทุกวันชีวิตสดใส จงมารวมพลัง ร่วมสร้างสรรค์จันลงหรือไทย สัพเพครอบวิมานไปมุ่งสู่จุดหมายคือโพธิญาณ มองแววตาทุกคน เปี่ยมสุขล้นระคนสุขสันต์ ยิ้มแย้มเข้าใจกันเราเป็นลูกหลานพุทธพรหมปัญโย ดวงฤทัยทุกดวงมอบความรักและความศรัทธา หลวงตามา วิริยะทโร ใต้ร่มพระโพธิญาณสวดจักรพรรดิและบันทึกบุญ ขอเทพไทยเทวาพรหมทั่วแดนฟ้าทุกภพทุกภูมิ มีแต่บุญให้กันมอบความรักและความเมตตาไตรโลกา มารวมโมทนา มองแววตาทุกคน เปี่ยมสุขล้นละคนสุขสันต์ ยิ้มแย้มเข้าใจกันเราเป็นลูกหลานพุทธพรหมปัญโย ดวงฤทัยทุกดวงมอบความรักและความศรัทธา หลวงตามา วิริยะทโร ใต้ร่มพระโพธิญาณสวดจักรพรรดิและบันทึกบุญ ขอเทพไทยเทวาพรหมทั่วแดนฟ้าทุกภพทุกภูมิ มีแต่บุญให้กันมอบความรักและความเมตตาไตรโลกา มารวมโมทนา
เปรียบคือพ่อผู้ยิ่งใหญ่ กราบหลวงตามาเราน้อมไหว้ ผู้เป็น พ่อพระในดวงใจ ใกล้ไกล แต่ใจ ยึดมั่น หากทุกข์แล้วอย่าช้ำโศก ปล่อย ความทุกข์เศร้าให้สิ้น สวดมนต์ภาวนาเป็นอาจิน สู่ดินแดนแคว้นพระนิพพาน พวกเรารักและศรัทธา ตลอดเวลาไม่เคยไหว หวั่น แม้ยามที่เราเศร้าโศกสัน มิอาจกลั้นน้ำตา อาลัย เหมือนมีท่านเป็นดวงแก้ว ผ่านพบแล้วใจเป็นสุข กายสบายใจสบายผ่องใส ขออยู่ใน กระแสโพธิญาณ หากทุกข์แล้วอย่าย้ำโศก ปล่อย ความทุกข์เศร้าให้สิ้น สวดมนต์ภาวนาเป็นอาจิน สู่ดินแดนแคว้นพระนิพพาน พวกเรารักและศรัทธา ตลอดเวลา ไม่เคยไหวหวั่น แม้ยามที่เราเศร้าโศกสัน มิอาจกลั้น น้ำตา อาลัย เหมือน มีท่านเป็นดวงแก้ว พา
ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวันชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวนทาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนาตยานุภาเวนรัตนาตยเตชะสะโทคโรคพยาเวราโสกาสัจจุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยเสติทานังลาภังโสเทปกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังโวเทจยสวาสตวาสาจะอาโยจะเชวเสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตเอวังโหตุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมโอนปัจจัยมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ และก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมนำอาหารมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบุญลงทานร่วมบุญถวายภัตตาหารเช้าร่วมบุญสร้างหลวงปู่ บูชาวัตถุมงคล สอบถามรายละเอียดต่างๆสามารถติดต่อได้ที่ไลน์ยางงามได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบไลน์ยางงามนะครับกดปุ่มจองเลยบนเพจ Facebook หรือดูบนหน้าจอ YouTube และ Facebook ได้เลยนะครับ ก็ขอประกาศแจ้งให้ทุกๆท่านทราบนะครับตอนนี้ทางสถานธรรมยางงามนะครับงดรับผู้มาปฏิบัติธรรมและผู้ที่จะเข้ามาที่สถานธรรมยางงามทุกท่านนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาดระลอกใหม่ช่วงนี้นะครับ เราขอจึงงดรับทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งเข้ามากันนะครับช่วงนี้ ทำที่บ้านให้เป็นบุญทำที่บ้านให้เป็นวัดสวดมนต์อยู่ที่บ้านนะครับพร้อมกับเรานะครับห้ารอบได้นะครับผ่านทาง Facebook และ YouTube ได้เลยนะครับ ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุ กับทุกท่านด้วยนะครับสาธุ